ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
เช้าวันนี้นะคะวันอังคารที่ 16 นะคะธันวาคม 2568 ค่ะได้เวลาที่เราจะเข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศนะคะสำหรับในเช้าวัน อังคารวันนี้ที่นี่ FM 107.75 MHz หาดใหญ่ตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะคุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะกำลังจะเข้ามาทักทายเราอยู่ในชั่วโมงนี้เพราะฉะนั้นใครที่ชมไลฟ์อยู่ในเช้าวันนี้ในแต่ละช่องทางในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะสามารถเข้ามาติดตามแล้วก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะในเช้าวันใหม่วันนี้ค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่านักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการพร้อมนะคะ ในช่องทางแพลตฟอร์มใหม่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ทักทายด้วยนะคะทักทายแล้วก็ส่ง message มาคุยกันได้เลยนะคะ ส่ง message เข้ามาคุยกันได้เลยแต่ว่า ในช่องทางใหม่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณอนิชายังเข้ามาไม่เรียบร้อยแต่ขออนุญาตทักก่อนแล้วกันนะคะคุณอนิชาสวัสดี morning ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาวดีแล้วก็คุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะวันอังคาร 16 ธันวาคมคุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะพร้อมที่จะรายงานพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเริ่มกันที่ภาพแรกค่ะแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ภาพแรกนะภาพแผนที่อากาศผิวพื้นเมื่อตอน 7 โมงเช้าวันนี้ขออภัยค่ะเมื่อตอนตี 1วันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะบริเวณความกดอากาศสูงนะคะหรือว่ามวลอากาศเย็น จากประเทศจีนนะคะก็ ยังคงปกคลุมทางด้าน ประเทศไทยตอนบนอยู่นะคะ
ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะโดยภาพรวมค่ะก็มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะกลุ่มเล็กๆนะคะอยู่บริเวณทางด้าน จังหวัดชุมพรนะคะแนวโน้มนะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรต่อไปค่ะ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพลัสสงขลาค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์สติงพระณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะก็ปกคลุมตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะจนถึงจังหวัด ยะลานะคะแนวโน้มก็จะเคลื่อนนะคะเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นะคะตรังสตูลแล้วก็ตอนบนของมาเลเซีย ต่อไปค่ะ
คุณธนพร วันนี้คุณธนพรเข้าไปที่แพลตฟอร์มเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงชัดเจนไหมคะ คุณธนพร ยังไงส่ง message มาบอกสุภาวดีนิดนึงนะคะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
พยากรณ์อากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงนะคะพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะทำให้วันนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักในบ้านในบางพื้นที่ค่ะบริเวณจังหวัด พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะเพชรบุรีนะคะ
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรนะคะก็ จะ มีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้านะคะสุราษฎร์ธานีค่ะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ 10% ของพื้นที่ นครศรีธรรมราชนะคะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ 30% ของพื้นที่แล้วก็ตั้งแต่พัทลุงลงมาสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะก็ในวันนี้ค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะระวังอันตรายที่เกิดจาก ฝนที่ตกหนักหนักมากนะคะและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้พื้นที่เสี่ยงภัยนะคะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งแล้วก็ดินโคลนถล่ม
อือฮึ
ในพื้นที่ลาดเชิงเขาได้ค่ะ
ค่ะนะคะ ช่วงนี้ภาคใต้ตอนล่างนะคะ ยังไงพี่น้องตั้งแต่พัทลุงจนถึงนราธิวาสยังไงต้องเฝ้าระวังติดตามรายงานพยากรณ์อากาศทุกวันนะคะ โดยเฉพาะในช่องทางที่คุณกำลังชมอยู่ในเวลานี้ โอเค คุณธนพรบอกเสียงชัดเจนนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ มาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาเราในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็ ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีฝนได้นะคะตั้งแต่เช้ามานะคะจนถึงช่วงดึกนะคะแล้วก็ตั้งแต่ช่วงดึกๆไปนะคะหลังเที่ยงคืนไปนะคะแนวโน้มก็ไม่มีฝนค่ะ
ค่ะ ไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อวานนี้ว่าได้ 33.5 องศาเซลเซียสนะคะที่สนามบินภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะคะส่วนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสูงสุดที่วัดได้นะคะอยู่ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะวัดได้ 32.6 องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะ คุณอวยชัย สวัสดี morning ค่ะ วันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์มีฝนไหมครับ รอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณอวยชัย เราจะไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อเช้านี้วัดได้ 20.0 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณอวยชัยบอกเสียงชัดเจนนะคะเราจะไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมงค่ะ 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้ค่ะ
สำหรับเมื่อวานนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตรวจวัดฝนได้นะคะอยู่ในเกณฑ์ เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่ สนามบินนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดได้ 23.9 มิลลิเมตรค่ะ
ค่ะและวันนี้ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังมีประกาศเตือนอีกไหมคะมีอยู่ต่อเนื่องเป็นฉบับที่ 9 แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ได้ออกประกาศคำเตือนเป็นฉบับสุดท้ายนะคะฉบับที่9ค่ะเตือนในเรื่องของฝนที่ตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะซึ่งจะมีผลนะคะจนถึงวันนี้ค่ะ16 ธันวาคม 2568 อีกวันหนึ่งนะคะเนื่องด้วยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะทำให้วันนี้ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดดังกล่าวค่ะระวังอันตรายที่เกิดจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมนะคะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและก็ดินโคลนถล่มในพื้นที่ลาดเชิงเขานะคะที่มีความเสี่ยง
อือฮึ
นะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะก็คลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า 3 เมตรได้
มากกว่า3 เมตร
นะคะขอให้ พี่น้องชาวเรือชาวประมงเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือส่วนเรือเล็กนะคะที่ต้องเดินเรือตั้งแต่ จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะขอให้งดออกจากฝั่งนะคะในวันนี้ต่อไปอีก1วันค่ะ
อือฮึ ค่ะ ก็สถานการณ์น่าจะคลี่คลายตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปไหมคะคุณดอนนิชา
ใช่ค่ะแนวโน้มก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะหลังจากนี้ไปค่ะแนวโน้มของฝนก็จะลดน้อยลงไปค่ะแนวโน้มของคลื่นลมก็จะค่อยๆมีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงไปด้วยค่ะ
น้อยลง อืม ลดลง โอเคนะคะก็ค่อยสบายใจนะคะลุ้นวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะพี่น้องของเราทั้งพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสตอบคำถามในช่วงท้ายให้คุณอวยชัยสักหน่อยค่ะชัยบุรีสุราษฎร์วันนี้มีฝนมากไหมครับ
ก็สำหรับวันนี้เองในพื้นที่ของอำเภอชัยบุรีนะคะของ
ชัยบุรีค่ะ
สุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้โอกาสมีฝนค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะถ้ามีก็จะเข้ามาบ้างนะคะในช่วงหลังเที่ยงถึงค่ำนะคะแต่โอกาสน้อยนะคะแต่ว่าถ้าตกก็จะเป็นแค่ฝนเล็กน้อยค่ะ
ค่ะฝนจะน้อยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะและนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศที่เรานำเสนอออกอากาศสด FM 107.75 MHz หาดใหญ่ ออนไลน์ indy.onair.one นะคะ คนที่ชมอยู่ในช่องแพลตฟอร์มใหม่นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะ คุณบุญส่งสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เราจะกลับมารายงานพยากรณ์อากาศแบบนี้ได้ทุกเช้าวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ แล้วก็คลิกฟังออนไลน์ indy.onair.one เช้านี้ขอบคุณคุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ เช้านี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ และนี่คือรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ ประจำเช้าวันอังคาร วันนี้ 16 ธันวาคม 2568 ค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
28 ปีลูกทุ่งอินดี้
Indie Season, 107.75 FM, the radio professional.
ชั่วโมงนี้ชั่วโมงแรกที่เราเจอกันหลังจากที่นำเสนอรายงานพยากรณ์อากาศไปแล้ว หวังว่าคนฟังนะคะจะสามารถได้ติดตามข้อมูลข่าวสารในเช้าวันนี้ไปพร้อมๆกัน ใครที่ชมอยู่ในแพลตฟอร์มไหนสามารถแชร์ข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ไปให้เพื่อนๆหรือแชร์เข้าไลน์กลุ่มแต่ละกลุ่มได้เลยยินดีมากๆค่ะ
สนใจ